สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Money Biz กับผม แจ็ค สุพนานิตมนตรีครับ
ครับผมบุ๊กธนเวช ศยานุจิตครับ
วันนี้เรามาเฮ้ <laughs> ร่วมเฉลิมฉลอง
ดีเลย์นิดนึง
ให้กับเพื่อนๆชาว
<laughs> ครับผม
LGBTQ
ครับเพิ่งผ่าน
มันมีอะไร เอ ไอ คิว ไอ เอ plus อีก
อ่าเขามีหลายหลากหลายเขาเรียกว่าสเปกตรัมทางเพศก็เลยรวม่กันมาอยู่ในนี้
อ่า ใช อ่าก็
เยอะขึ้นเรื่อย
เรียกกลมๆก็เป็น LGBTQ plus ก็ได้เนาะแล้วก็จริงๆอ่าเฮกันไปตั้งแต่สิบแปดนะเราความรู้สึกช้ากันนิดนึง <laughs> อ่าก็ผ่านรัฐสภาก็จะมีผลในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ๆครับ ใช่ใช่เขาเพิ่งผ่านรัฐสภาไป <laughs> เดี๋ยวรอ ครับก็ขึ้นราชกิจจาแล้วก็บวกไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ประมาณปลายปลายปีนี้
อืม อืมก็แต่ก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีเป็นความเคลื่อนไหวที่ดีสำหรับประเทศไทยที่ได้มีมีร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
ครับ ใช่ครับก็คือก็ให้เขาเรียกว่าหลังจากที่สิทธิของเขามันไม่เทียบเท่ากับบุคคลชายหญิงทั่วไปก็
อ่า อืม อ่า
โอเคตอนนี้ทุกคนเท่าเทียมกัน
ใช่คือหลักการเนี่ยมันคือไปแก้ในตัวพวกกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะก็บางเรื่องบางคำเมื่อก่อนอาจจะมีการระบุเพศมันก็เลยมีข้อติดขัดว่าเออสมมุติเราสมมติผมคุณบุ๊กแต่งงานกันอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ก็แต่แต่งไม่ได้
เออก็แต่งไม่ได้หรือหรือสมมุติว่าเราเป็นแบบแต่งงานกันคุณอ่าปกติถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเราจดทะเบียนอย่า
ครับ
แต่งกันได้วันหนึ่งคุณบุ๊กตายไป
ต้องหย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
<laughs> เออเออผมยังได้สมบัติคุณบุ๊กได้อะไรเงี้ยเออแต่พวกนี้บางทีเขาก็เขาก็เสียสิทธิ์เนาะ
อ่า เมื่อก่อนไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของกฎหมายมันระบุดันระบุว่าชายหญิงอะไรเงี้ยสามีภริยาพอเป็นเพศเดียวกันหรือว่าบุคคลข้ามเพศเนี่ยมันก็จะเกิดความสับสนทางกฎหมายเขาก็เลยแก้ให้เป็นใช้คำว่าบุคคลไปเลยหรือว่าคู่สมรสไปเลยคือ
มันก็ไม่ได้ อืม ใช่ อ่า อืม ใช่โดยไม่ต้องระบุเพศในคำทางกฎหมาย
ไม่ต้องระบุเพศจะได้ไม่ต้องติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย
อืมอ่าแต่ทีนี้พอมันเป็น Money Biz แน่นอนเราอาจจะมองมองนอกเหนือจากมิติทางด้านสังคมศาสตร์อ่าหรือว่านิติศาสตร์เนาะเราอาจจะมองในมุมของเศรษฐศาสตร์
ครับ ครับ
มันก็มีตัวอย่างว่าเอ๊ะการที่ผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวก็ดีหรือว่าการ movement ทางการเมืองหรือ movement ทางสังคมเหล่านี้เนี่ย
อือฮึ
มันมีผล impact ต่อมิติทางด้านเศรษฐกิจอย่างไร
ครับ
เออมันมีตัวเลขของสหรัฐที่เขาเคยศึกษาไว้
อือฮึ
เมื่อช่วงประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยที่เมื่อปี สองพันสิบห้า นะเป็นผลการศึกษาของ The William Institute of จาก University of California เขามีการศึกษาตัวสะท้อนจากตัวเลขเชิงเศรษฐกิจของสหรัฐหลังประกาศบังคับใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมทั่วประเทศเนี่ยจะพบว่าสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐได้ถึง สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์ สามพันแปดร้อย ล้าน ยู เอสดอลลาร์
อ่า
อืมแล้วก็ช่วยการจ้างงานในธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มากถึง สี่หมื่นห้าพัน ราย
หลายคนอาจจะงงอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับธุรกิจธุทางเศรษฐกิจ
ครับ อ่า ฮะคือเขามองว่ากลุ่มนั้นเนี่ย กลุ่ม LGBTQ พลัส เนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น คนในสหรัฐ
ครับ
ถ้าเกิดคิดเป็นสัดส่วนประชากรก็ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเนี่ยแล้วกลุ่มนั้นเนี่ยเขาบอกเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างที่จะสูงเมื่อเทียบกับครัวเรือนทั่วๆไป
ครับ
อพอมีการผ่านร่างกฎหมายต่างๆเนี่ยมันก็มี ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องได้ได้อานิสงส์ไปด้วยอย่างเช่นเขาบอกมีการ
ครับ
ใช้จ่ายสำหรับการจัดงานแต่งงานในกลุ่มนั้นมีการค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องนะครับสำหรับธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยอีกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยเขาบอกมากถึง
อา
หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องของการจัดเก็บภาษีของรัฐที่เพิ่มมากขึ้นมีการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าที่อย่างที่บอกว่ารายได้เฉลี่ยครัวเรือนของกลุ่มนี้ค่อนข้างสูงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดครัวเรือนทั่วไปในสหรัฐเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ต่อปี
ครับ
แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ถ้าไทยก็ สองแสนสี่หมื่น สองแสน สามแสน กลมๆเนาะคูณคูณสามสิบคูณสามสิบห้าไป
อะฮะ อาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำ <chuckles>
อาจจะเกินกว่านั้น <laughs> สำหรับสำหรับสหรัฐแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม LGBTQ พลัส เนี่ยเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อปีนะฮะก็จะสูงกว่าประมาณเกือบ สี่ประมาณหก หกพัน ดอลลาร์ ค่าใช้ พูดง่ายๆว่าคนกลุ่มนี้ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเลยรวยกว่าครัวเรือนทั่วไป
เป็น เป็นคนที่รวยกว่า
มีรายได้ที่สูงกว่านะฮะแต่ทีเนี้ยเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะในเมื่อพอมันเกิด movement แบบนั้นในสหรัฐ
ครับ
เอ๊ะพอมันเข้ามาในประเทศไทยล่ะ มันจะเป็นฮีโร่ที่จะมาช่วยขับเคลื่อน เศรษฐกิจของไทย ได้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ ทางสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่าน่าจะมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องจากกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ได้อานิสงส์ไป
ครับ
มีเป็นสามกลุ่มธุรกิจนะคุณบุ๊ก
ก็มีโรงแรมใช่ไหม
อืม
ร้านอาหารท่องเที่ยว
ครับ
เป็น เขาเรียกว่า อ่า ร้อยละสิบ ใช่ไหม LGBT ร้อยละสิบ ของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
ครับ
ก็คือ สิบ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือ LGBTQ แล้วก็
อืม
ค่าใช้จ่ายของกลุ่มนี้จะประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยวทั้งหมด หรือคิดประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง
อ๋อ
ชอบเดินทาง แล้วก็
อืม
ชอบสัมผัสประสบการณ์หลากหลาย แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจจัดงานแต่งแน่นอน
ครับ
พอ
อา
แต่งงานได้อย่างถูกกฎหมายแล้ว
ครับ
คนกลุ่มนี้ก็จะเขาเรียกว่าจัดงานแต่งแล้วที่มันเขาเรียกว่าในทางนิตินัยทำได้แล้ว
อา
ก็ฉะนั้นเขาก็จะยิ่งจัดงานแต่งได้มากขึ้นอีก
อา อืม
แล้วก็สตูดิโอถ่ายภาพก็เกี่ยว
ครับ
นะฮะเช่าชุดทีเนี้ยก็จะมา
อืม
มันก็จะคึกคักขึ้น
ครับ
แล้วก็ธุรกิจประกันภัย ธุรกิจการเงิน เพราะว่าเมื่อ ตัวบุคคลได้รับ
ความคุ้มครองทางกฎหมาย
ความคุ้มครองในเมื่อเป็นคู่สมรสแล้วเนี่ย
อืม
การประกันภัยก็จะตามมา เพราะว่าฉันทำประกันไว้เพื่อให้คนข้างหลังก็คือคู่สมรสที่เป็น
อา อืม
LGBTQ เนี่ยก็จะได้ใช้ได้ เพราะเมื่อก่อนมันทำไม่ได้
อาพอทำปุ๊บอ้าว ปรากฏว่าคู่สมรสฉันตายไป อ้าวสิทธิประโยชน์ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ถึงคู่สมรสเลย ไปอยู่ใน
ใช่
ในเขาเรียกว่า เขาเรียกทายาทตามกฎหมาย
ครับ
อ่า ก็อาจจะเป็นน้องพี่หลานหรือคนในครอบครัว
ครับ
เอ่อ ก็ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยคึกคัก
ใช่ครับ
ธุรกิจการเงินคึกคัก และธุรกิจการแต่งงานเนี่ยที่บอก โอ้โห พอมันผ่านร่างกฎหมายพวกนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ย ตอนมันยังไม่มีกฎหมายมันก็มีคนจัดแหละ
ครับ
ใช่ไหม มันก็มีการจัดงานแต่งจัดกิจกรรม
แต่มันเป็น มันเป็นเชิงสัญลักษณ์เฉย
อ่า
ๆ แต่มันไม่มีผลในทางนิตินัย
ใช่ อ่า แต่ทีนี้พอมันมีผลทางนิตินัยแล้ว โอ้โหธุรกิจพวกนี้มันก็น่าจะบูมมากขึ้น
อา ครับ
อ่า จากเมื่อก่อนเธอมาขอฉันแต่งงานทำไม แต่งขอไปก็ได้แค่จัดงานแต่ง
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร
เดี๋ยวรอ ร้อยยี่สิบ วันเนี่ยเดี๋ยวได้แล้วแล้วได้ปุ๊บ
อ่าเดี๋ยวรอร้อยยี่สิบวัน
อย่าลืมนะครับไปจดทะเบียนต้องมีพยานนะครับ
อ่า
จากประสบการณ์ใช่ไหม เพราะว่าไปปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกว่ามีพยานมาไหมคะ
ครับ ควาย ควายคู่ข้างๆพี่ว่า
ก็ต้อง ก็ต้องไปขอคู่ข้างหลังว่าแบบพี่ว่างไหมมาเป็นพยานให้หน่อย ไม่งั้น
อ่า
ไม่งั้นจดไม่ได้นะครับ เขาเขาบอกว่าจดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
<laughs> แล้วธุรกิจพวกนี้ใช้เงินเยอะ
ครับ
ธุรกิจแต่งงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ Wedding Studio เนี่ย
โอ๊ย แต่งทีหนึ่งถ้าจัด
คุณบุ๊กกับผมเนี่ยผ่าน ผ่านช่วงเวลาในการหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายให้ธุรกิจพวกนี้มา
หลักแสนนะครับคือ
หลักแสน
ถ้าประหยัดสุดก็โอเค แล้ว แล้วแต่คนก็อาจจะหลักหมื่นก็มี แต่ว่าผมว่าโดยมาตรฐานอะก็น่าจะหลักแสน
น่าจะหลักแสนเออ
ครับ
แค่สถานที่ก็เป็นแสนแล้ว
ครับ
อ่า ยังไม่นับชุด ชุดนี่ก็หลักหมื่น แล้วแต่ แล้วแต่ความนั่นของชุดอีก
อา แล้วแต่ด้วยว่าจะจะทำแบบไหนอ่า
อ่า ใช
ถ้าผู้ชายอาจจะง่ายหน่อยก็ตัดสูทตัวหนึ่งหกเจ็ดพัน
่ แต่ส่วนธรรมดา
อะไรอย่างงี้
อ่า
แต่เจ้าสาวนี่น่าจะ น่าจะแพง
ใช่ แล้วไหนจะพวก photo gallery อ่า
อา
ถ่ายรูป อ่า พรีเวดดิ้งก่อน
Pre-wedding
อ่า อะไรอย่างงี้ อ่า ก็ ก็เรียกว่ามันก็เป็นกิมมิคใน ในเชิงธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจกลับมาคึกคัก
ใช่นี่แล้วนี่ยังไม่รวมธุรกิจที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่รับ
อา
รับกระแสนี้โดยการ
ครับ
ออกคอลเลกชันสีรุ้งออกมาด้วย ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่ง
ใช่ อา
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอีก อีกมิติหนึ่งนะครับที่
ครับ
อ่า สังคมทั้งไทยและต่างประเทศกำลังถกเถียงกันอยู่ว่ามันคือการ Rainbow Washing หรือเปล่า หรือว่ามันคือการฟอกสีรุ้ง
อา
ก็คือตัว
คุณ ปกติคุณไม่ได้สนใจ
ใช่ ปกติมัน มันมีข้อตำหนิมาก็เรา
อา
เราไม่ได้ว่าใคร แต่ว่ามันมีข้อตำหนิที่เป็นข้อถกเถียงในสังคมทั้งไทยและต่างประเทศว่า
อา ๆ อืม
ตัวธุรกิจเนี้ยไม่ได้สนับสนุนความหลากหลายทางเพศอย่างแท้จริงแต่เขาเข้ามาโหนกระแสสีรุ้งเพื่อขายสินค้า
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
หรือบาง บางสินค้าบางอย่างก็แค่ โอเคมันมีของราคาเนี้ย แต่พอถึงช่วงมิถุนาปุ๊บ
อา ทำสีรุ้ง
ออกคอลเลกชันใหม่เป็นสีรุ้งแพงกว่าเดิม
แล้วขายแพงกว่าเดิม
อะไรอย่างเงี้ย คือคนก็มาเถียงว่า
อา
อ้าว คุณไม่ได้สนับสนุนจริงนี่ หรือว่าสถานที่ทำงานบางแห่งที่ เมื่อก่อนอาจจะมีก็คือไม่รับคนที่เป็นผู้หลากหลายทางเพศเข้าทำงาน
อาไม่รับคนผู้หลากทางเพศอืม
อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะน้อยลงแล้ว
อืม
หรือเดี๋ยวนี้มันมีคนที่ เดี๋ยวนี้มีธุรกิจที่ก้าวหน้าถึงขนาดว่า อ่า LGBTQ สามารถลาไปผ่าตัดแปลงเพศได้ด้วย
อืม
อา
เฮ้ย น่าสนใจ
รู้สึกจะในไทยเนี่ยแหละครับ จำไม่ได้ว่าบริษัทอะไร
อาๆ ๆ เออ ซึ่ง น ซึ่งในไทยธุรกิจต่าง ๆ ก็ตื่นตัวเรื่องนี้กันเยอะ
ใช่ครับ
ตื่นตัวทั้งในแง่ที่คุณมุกบอกว่า เอา พยายามเอาแบรนด์ตัวเองเนี่ยไปเอี่ยวกับ Pride Month
ครับ หรือบางทีก็พยายามเปลี่ยนแบรนด์ตัวเองให้เปิดรับความหลากหลายมากขึ้น
อา จริง ๆ Connext เราก็เปลี่ยนภาพโพรไฟล์
ใช่เพราะว่า
อา
อ้าว ก็เอาจริง ๆ ก็ใน หน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานสื่อก็
ครับ
LGBT อยู่เยอะแยะ LGBT ที่เป็นนักข่าวที่เก่ง เป็นผู้ประกาศที่เก่งเยอะแยะ เราก็ต้องวัดคนที่ความสามารถ
ใช่ ใช่ แล้วไม่ได้ตัดสินกันที่เพศ
ครับ
เนาะแล้วหลายคนเดี๋ยวแล้วจริงๆวงการทีวีนะปัจจุบันก็ยอมรับคนกลุ่มนี้มากขึ้น
ครับ
คือถ้าย้อนกลับไป สิบ ยี่สิบ ปีที่ ยี่สิบ ปีในอดีตเนี่ยเราแทบไม่เห็นคนคนที่มีความหลากหลายทางเพศที่มีความรู้ความสามารถขึ้นมาอยู่หน้าจอ
ใช่ ครับ
ได้เลย อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่น้อย
เหมือนยุคยุคแบบแปดศูนย์
น้อยจริงๆอืม
เก้าศูนย์ ยังเขายังไม่สามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่
ใช่
อา
เดี๋ยวนี้คุณเปิดทีวีเลย
มีมีหมด
ช่องไหนก็ได้มีเฮ้ยแกนู่นนี่นั่นเออมันก็ก็ถือว่าเป็นการการเปิดรับของสังคมที่ที่มีความ
มีหมด ก็เป็นเรื่องก็เป็นก็เป็นเรื่องที่ดี
ความหลากหลายมากขึ้นนะฮะขณะเดียวกันพวกบรรดาแบรนด์ต่างๆเนาะอย่างที่บอกอย่างของเราก็มีการปรับเปลี่ยนโลโก้รับกับ
ครับ
เทศกาลเนาะตลอดเดือนมิถุนายนที่เป็น Pride Month แต่ว่าพวกสินค้าที่เป็น Product เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยหลายเจ้าเราก็จะเห็นว่ามีการออก
อือฮึ
Product ที่คุณบุ๊กบอกว่าเออมันมีมีเป็นคอลเลกชันพิเศษเนาะ
อา Limited Edition
Limited Edition นะอย่าง Starbucks เนี่ยก็จัดแคมเปญฉลอง Pride Month ด้วยนะครับก็มีการเขียนข้อความบนแก้วอะไรต่างๆนานา เอช แอนด์ เอ็ม พวกเสื้อผ้า
อาครับ
เนาะแล้วก็จะเห็นว่าเออมีเป็นคอลเลกชันพิเศษเป็น Love for All ที่ออกมาสนับสนุนกลุ่ม LGBTQ พลัส นะครับก็เขาบอกว่าโดยรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกจะไปบริจาคเพื่อสนับสนุนพวกแคมเปญเหล่านี้นะครับแล้วก็พวกเครื่องสำอางอย่าง
อืม
แม็ก นะครับ แม็ก Cosmetics เนี่ยก็เขาบอกว่าสนับสนุนกลุ่มนี้มายาวนานและมีการออกแบบลวดลายสีรุ้งนะครับซึ่งนอกเหนือจาก ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะมีพวก คอลเลกชันพิเศษพวกนี้ที่จะมีการจัดแคมเปญออกมา
ครับ
ในภาพรวมก็อีกหลายๆแบรนด์เนาะผมเดินไปแถวๆสีลมอะไรแถวเนี้ยผมเห็นห้างสินค้าหลายๆห้างมีการปรับเปลี่ยน
อือฮึ
decoration อะไรของสถานที่
ครับ
นะแล้วก็พวกสินค้าต่างๆที่ก็แต่ละเจ้าก็มีการออกมาปรับเปลี่ยนตัวเองให้รับกับกระแสเหล่านี้มุมนึงโอเคละมันจะมันจะยั่งยืนยาวหรือเป็นของจริงมัน real หรือเปล่าก็ส่วนหนึ่งแต่มุมนึงในมุมเศรษฐศาสตร์หรือหรือธุรกิจเนี่ยมันก็จะเพิ่มยอดขายแล้วก็จะกลับกระตุ้นเศรษฐกิจกลับมาคึกคักในช่วงเดือนมิถุนายน
มันก็ทำให้คึกคักมากขึ้น เพราะอย่างที่บอกว่า อ่า คนที่เป็น LGBT เนี่ยมีกำลังซื้อสูง
ใช่นะฮะวันนี้ก็หยิบยกประเด็นเหล่านี้มาพูดคุยกันนะครับทั้งหมดนี้คือ Money Biz ประจำวันนี้นะพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้า Trending Now นะเดี๋ยวติดตามกันว่าวันนี้จะมากวนอะไรพวกเราอีกนะฮะสำหรับ
ครับผม <chuckles>
ในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ
ครับ